โอเคนะครับ น่าจะหาย Echo แล้วนะครับ อ่ะ เริ่มกันใหม่ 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 ใช่ครับ Echo มันที่ไมค์ครับ เปิดไว้นิดนึง พอดีชอบร้องคาราโอเกะ <laughs> โอเคครับ ชัดเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดคลิปเอาหลังจากไลฟ์ เริ่มใหม่เลยนะกันนะครับ ในส่วนของคอนเซปต์นะครับ ตัวของคอนเซปต์ของผมเลยก็คือหลักๆต้องการให้ทุกคนเนี่ย สามารถหากำไรสร้างรายได้นะครับ จากตลาด Forex นะครับ <laughs> ไปต่อยมวยได้ครับ ร้องเพลง <laughs> นะครับ ก็สร้างรายได้จากตลาด Forex ได้อย่างยั่งยืนนะครับ ทำไงก็ได้เรา เราให้เราอยู่ในตลาดเนี่ยได้นานที่สุดนะครับ ยิ่งเราอยู่นานเนี่ยโอกาสที่เราจะเก็บเกี่ยวกำไรจากตลาดเนี่ย มันจะเยอะกว่านะครับ ดีกว่าเราไป overtrade แล้วกำไรแบบตุ้มเดียวเยอะ อ่า สองวันคืนกลับตลาดไปหมดนะครับ แล้วก็ต้องหาทุนมาใหม่ ทั้งทุนทั้งกำไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ อืม ทุนทุกคนมันมีไม่เท่ากันนะครับ นะ ขาดทุนไปก็หามาใหม่ก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราต้องรักษาทุนเอาไว้เป็น เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ รักษาทุนเอาไว้อยู่ในตลาดให้นาน แล้วก็เอาทุนเนี้ยไปสร้างกำไรนะครับ โอเคนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว EA เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเซต Portable นะครับ ที่ผมเคยแจกไว้ให้ในกลุ่มนะครับ แจกไว้ให้ในกลุ่ม มันก็จะทำงานลักษณะประมาณว่า เมื่อ เมื่อคุณดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นโฟลเดอร์ อย่างนี้ ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ อ่า ตัวนี้นะครับผมจะลงไฟล์ที่สำคัญสำคัญของ EA เอาไว้ให้แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะฮะอ่ะมีแค่วิธีการที่ต้องทำเพิ่มเติมนิดนึงก็คือในส่วนของการสร้าง shortcut นะครับ ตัว Terminal คลิกขวาที่ Terminal นะครับ แล้วก็ Send to Desktop นะครับ พอเราสร้าง shortcut ออกมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการแก้ไขกดคลิกขวาแล้วก็ Property นะครับ ในส่วนของช่องที่ช่อง Target นะครับ Target ก็ให้เราไปพิมพ์เพิ่ม slash portable ขึ้นมานะครับ แล้วก็ apply OK อ่าฮะหลังจากนั้นก็สามารถเปิด เอ็ม ที โฟร์ ได้ที่ shortcut ตรงนี้นะครับ อย่าไปเปิดที่ Terminal ตรงนี้นะครับ เพราะว่าพอเราสร้างเป็น portable นะครับ ทุกอย่างที่มันเคยอยู่ใน Drive C ที่เป็นเลขเยอะๆเนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดนะมันเราก็สามารถลง EA ลง Indicator เพิ่มได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ Terminal ที่เราสร้าง shortcut มาแล้ว พอเปิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีให้เราทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ มีหน้า login ขึ้นมา ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างพร้อมมาเลยก็คือสีหน้าต่างนะครับ สีหน้าต่างนี้ โดยแต่ละหน้าต่างเนี่ยจะทำงานแยกส่วนกันนะครับ ก็คือหน้าต่างแรกนะครับ เป็นตัว MoonKnight-AW จะทำหน้าที่ในการออกออเดอร์นะครับ ฝั่ง buy หรือว่าฝั่ง sell นะครับ ฝั่ง buy ฝั่ง sell นะครับ โดยที่มันจะทำการออกออเดอร์แค่ออเดอร์เดียวนะครับ buy หนึ่งออเดอร์ sell หนึ่งออเดอร์ ถ้ายังไม่จบมันก็จะไม่ออกเพิ่มนะครับ อ่า โอเค แล้วก็หน้าต่างที่สองนะครับ จะเป็นหน้าต่างของ AW ที่ทำการคุม คุมออเดอร์ทางฝั่ง buy นะครับ ในกรณีที่ฝั่ง buy ติดลบถึงค่าที่เรากำหนด มันก็จะเริ่มจะเริ่มทำการเข้าแก้ออเดอร์เข้าแก้ไม้นะครับ ให้จบ พอจบปุ๊บ ตัวตัว Moon Knight ก็จะทำการออกออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะทำงานสลับไปเรื่อยๆ ฝั่ง sell ก็เหมือนกันนะครับ ตัวหน้าต่างที่ที่สามเนี่ยจะทำหน้าที่คุมออเดอร์ทางฝั่ง sell นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของมันก็คือถ้าฝั่งไหนติดลบ ฝั่งที่เป็นบวกก็จะเก็บกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเจอช่วง sideway ในระหว่างที่มันยังไม่ถึงจุดที่แก้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราตั้งไว้ที่ตั้งไว้ให้แก้ที่ติดลบ สิบ ดอลลาร์หรือว่า สิบ เซนต์นะครับ มันจะเริ่มทำงานนะแล้วก็หน้าต่างสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวคุม อ ดี ดี นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าคุมทั้งพอร์ตนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเหมือน AW มันทำงานเนี่ย มันก็คือ EA Martingale ทั่วไปที่ทำการล็อก ล็อกจุดที่เราขาดทุนไว้ก่อน โดยการออกไม้ hedging นะครับ พอล็อกเสร็จแล้วเนี่ย ตัวมันก็จะทำการออก order average ออกมา ลักษณะก็คือคล้ายๆ EA Martingale ทั่วไปนะครับ ก็มันจะเอาตัวกำไรจาก order average เนี้ยไปปิด ไปแบ่งปิดเป็นล็อตนะครับ ของฝั่ง buy แล้วก็ฝั่ง sell นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ที่ AW จะแก้แล้วทำให้ดอดาวมันพุ่ง พอร์ตเรารับไม่ไหวเนี่ย มันก็จะมีสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีการป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็น layer สอง หรือว่าแผน สอง ก็แล้วแต่นะครับ ป้องกันอีกชั้นหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราตั้งให้ติดลบสิบ แก้ใช่ไหมครับ เข้าแก้ ทั้งสองพอร์ตทั้งสองช่องเนี้ยติดลบสิบแล้วมันเข้าแก้ แต่บางครั้งพอช่วงที่มันแก้เนี่ยกราฟไม่เป็นใจหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีชั้นที่สามชั้นที่สองขึ้นมาตรงนี้ เราสามารถตั้งได้เลยว่าจะให้มันป้องกันพอร์ตของเราเนี่ยที่เท่าไหร่นะครับ อย่างในส่วนของอค่าแนะนำนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือแนะนำว่า หนึ่งพัน เซนก่อน ให้ลองที่ หนึ่งพัน เซนเพื่อที่จะเรียนรู้การทำงานของ AW นะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ เพราะว่าถ้าเหมือนเราไปลงคอร์สเรียนเทรดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันหลักพันหลักหมื่นนะครับ แต่นี้เราลงทุนแค่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย AW เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ใช้ equity ใช้ margin level ในการแก้พอสมควรนะครับ ถ้า run EA ประเภท martingale เนี่ยจริงๆแล้วทุน หนึ่งพัน แทบจะไม่พอนะครับ ต้องประมาณ <coughs> ต้อง สามพัน ขึ้นไปอะครับ <coughs> นะฮะนอนน้อยครับ ตื่น ตื่นตีสามทุกวัน <laughs> อ่านะครับ ต้อง สามพัน ขึ้นไป เพราะฉะนั้นในส่วนของ หนึ่งพัน หรือว่าใครจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้ครับ แต่เรา protect ไว้ที่เท่ากับทุน หนึ่งพัน ไว้ก่อนนะฮะ ก็คือ protect ไว้การ protect ทั้งหมดของพอร์ตเนี่ยไม่ควรจะมากกว่า ดอดาวเนี่ยไม่ควรจะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นทุน หนึ่งพัน เราก็ตั้งให้มัน protect ที่ประมาณ สามร้อย ไปก่อนนะครับ ทุน หนึ่งหมื่น ก็ สามพัน นะครับ เราก็ปรับตาม step ไปได้นะฮะ ตรงนี้ผมตั้งทุนผม ห้าพัน เซนก็ผมก็ตั้งไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ๋ออันนี้นี่เทียบ step ที่ หนึ่งพัน โอเคนะครับ แต่ถ้า run จริงๆ ก็คืออาจจะตั้งไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ดูว่า หนึ่งพัน มันเอาอยู่ไหมนะครับ ในส่วนของการเปิดแก้ประมาณ สามร้อย เซนเนี่ยมันจะเอาอยู่ไหม เป็นการทดลองครับ เป็นการวิจัย ทีนี้เรามาดูในส่วนของการตั้งค่าเลยนะครับ กราฟแรกก็คือตัว MoonKnight-AW นะครับ เราจะให้มันเปิดทั้งฝั่ง Buy ฝั่ง Sell นะครับ ที่หลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ กำไร Take Profit ตรงนี้เป็นจุดนะครับ หนึ่งร้อย จุด ก็คือจะได้กำไรประมาณ อ่า จะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง เซนต่อ หนึ่ง ออเดอร์ หนึ่ง ที พี นะครับ slippage ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ Magic Buy Magic Sell แยก Magic นะครับ เพื่อที่จะให้ เอ ดับเบิลยู เนี่ยมันมองแต่ละออเดอร์ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ส่วนของ Time Filter ก็คือ อ่ากำหนดช่วงเวลาให้มันทำงานครับ ก็ปกติช่วงที่กราฟมันแกว่งมากๆจริงๆ ก็คือช่วงประมาณทุ่มครึ่งก็คือตลาดอเมริกาเปิดนะครับ แต่ว่าเราก็จะหลบช่วงตลาดที่ช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับ โดยตรงนี้จะเทียบกับเวลาของโบรกเกอร์นะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะครับ จนถึงบ่ายสองครึ่ง ถ้าเทียบเป็นบ้านเราก็จะอยู่ที่ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มครึ่งลองเทียบเวลาดูนะครับ ตั้งค่าตามนี้ โอเคนะครับ ส่วนของ เอ ดับเบิลยู นะครับ ทบทวนอีกนิดนึง ส่วนของ เอ ดับเบิลยู ก็จะตั้งค่าแบบว่า เอาซูมเนี่ยนะครับ เอ ดับเบิลยู ก็จะตั้งค่าอยู่ที่ ตรงนี้สำคัญนะครับ บรรทัดที่สามเนี่ย same magic on same symbol นะครับ ก็คือช่องแรก ไอ้กราฟแรกเราจะให้มันเฝ้าที่ magic ฝั่ง buy คือ แปดแปดแปด นะครับ ต้องเลือกตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้เริ่มแก้ที่ติดลบ สิบ นะครับ drawdown in money ผมผมชอบตั้งเป็น money นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนทุนเราเพิ่มเนี่ย ถ้าเราสมมติว่าเราตั้งที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุน หนึ่งพัน มันก็จะอยู่ที่ สิบ ร้อย อ่า สิบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติกำไรเราสะสมไปมากๆแล้วมันจะเป็น อ่า พันห้า อย่างเงี้ย พอถึงเวลาถ้านับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เหรียญ ระยะมันก็จะเพิ่มไปอีก โดยที่ล็อต ล็อตออกของเราเท่าเดิม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ตั้งเป็น money ก็ได้ เพื่อเป็นการล็อก ถ้าสมมุติว่าเราเทรดแล้วได้กำไรจริง เราสามารถถอนกำไรออกมา ไปขยายต่อได้นะครับ โดยที่มันล็อกในส่วนของที่ทุนเท่าเดิมนะครับ Take Profit Partial Close นะครับ อันนี้คือส่วนแรกนะครับ มันจะเริ่มทำงานที่ติดลบ สิบ นะครับ หลังจากนั้น AW ก็จะทำการล็อกออเดอร์นะครับ ล็อกออเดอร์ให้เราตั้งตัว average order เนี่ยแบบ trend predictor filtering นะครับ ก็คือให้มันเช็คเทรนก่อนนะครับ ให้มันเช็คเทรนล็อกแล้วก็ให้ทำการเช็คเทรนนะครับ ก็คือมันจะล็อกให้มันจะออก average ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลังจากล็อกแล้วนะครับ ก็จะออก ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวคูณนะครับ ถ้าผิดทางก็จะคูณล็อตไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับ step ก็คือระยะในการแก้นะครับ ก็ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้คือส่วนที่สองที่มันทำงานนะครับ ส่วนที่สามที่จะเริ่มทำงานก็คือเมื่อ average order ตรงนี้นะครับ มีกำไร มีกำไรไปประมาณ สามสิบ จุดนะครับ เกินจากที่มันสามารถไปหักลบส่วนที่ติดได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทั้งฝั่ง buy ฝั่ง sell นะครับ มันก็จะทำการเคลียร์ออเดอร์ให้นะครับ สมมุติเราติดล็อต ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ตัวนี้ก็จะออกออเดอร์แก้มา ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกัน เมื่อตัวแก้เนี่ยวิ่งกำไรไปให้พอปิดได้เนี่ย มันก็จะไปเหลือ มันก็จะทำให้ออเดอร์ที่ติดของเราเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ เพราะฉะนั้น step นี้ถ้าเราตั้งที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่ตัว AW เนี่ย มันจะแก้ประมาณ สิบ รอบนะครับ แต่ตัวเนี้ยเราตั้งที่ ศูนย์จุดหนึ่ง พอติดลบ สิบ มันก็จะ hedge ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้น AW เนี่ยจะทำการแก้แค่รอบเดียว ปิดออเดอร์แล้วก็เปิด เปิดออเดอร์ใหม่นะครับ ให้ตัวให้ตัวมูลเนี่ยเปิดออเดอร์ใหม่ไปเลยนะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือตั้งเลข magic ตัวนี้จะเป็นเลข magic number ของตัว order average นะครับ <coughs> ของตัวมันเองนะครับ ของตัวมันเอง แล้วก็อันนี้ก็โชว์เส้น ที พี นะครับ เปิดเป็น true ไว้ Trend Predictor Time Frame จากที่สังเกตมานะครับ ช่วง Time Frame เอ็ม สิบห้า เนี่ย มันค่อนข้างจะเช็คได้ช้านะครับ เพราะว่า indicator ที่เช็คเทรนของตัว AW เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับตัวของ จี เอส นะครับ มันจะอยู่ตรงกลางก่อน เหมือนกับเส้นเส้น เอ็ม เอ ครับ เส้น เอ็ม เอ ขนาดประมาณ สองร้อย อะไรเงี้ยนะครับ บางทีมันขึ้นไปแล้วเนี่ย มันยังเช็คว่าเป็นเทรนขาลงอยู่อะไรเงี้ย มันก็ยังเปิด เปิด เปิด sell ไล่ <coughs> จนกว่ากราฟมันจะเปลี่ยนทิศนะครับ มันก็จะหยุดการออกไม้ sell แล้วก็ไปออกไม้ buy แทนนะครับ โดยการเลือกฟังก์ชันนี้นะครับ only by trend direction นะครับ เสร็จแล้วอันนี้คือเช็คเช็คเฉยๆนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพราะว่าในส่วนของ ในส่วนของอ่า portable เนี่ยผมตั้งค่าไว้ให้หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่าโอเค ฟังได้ครับ สบายๆอ่าก็ฝั่ง sell คุมตัวคุมฝั่ง sell ก็เหมือนกันนะครับ same magic number on same symbol ให้คุม magic ฝั่ง sell เก้าเก้าเก้า นะครับอ่าออกล็อตออกล็อตแก้ ศูนย์จุดหนึ่ง แบ่งปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องการตั้งที่ติดลบสิบ ไม่ต้องการให้ปิด EA ตัวอื่นนะครับ แล้วก็ที่เหลือเลื่อนลงมาเปลี่ยน magic นะครับ เป็นคนละ magic กับที่คุมฝั่ง buy นะฮะ เป็น สองสองสอง ตั้งค่าโชว์เส้น ที พี นะครับ ตั้งค่าตัวเทรนสัก ห้า นาที แล้วก็ออกเฉพาะเทรนที่ออกให้ออกตามเทรนเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ส่วนกราฟที่สี่นะครับ กราฟที่สี่จะเป็นตัวคุมทั้งหมดนะครับ ตัวคุมทั้งหมด ก็คือให้มันมองทุกออเดอร์นะครับ ทุกออเดอร์ในในคู่เงินทองตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้สตาร์ทให้เริ่มทำการแก้เนี่ย ที่ติดลบ สามร้อย อันนี้ที่ทุน หนึ่งพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุนเยอะก็ขึ้นไปตาม step เลยก็คือตั้งไว้ไม่ไม่ควรจะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับตรงนี้ตัวสุดท้ายเนี่ยต้องสั่งให้มันปิดปิดหน้าต่าง EA ทั้งหมดนะครับ ปิดหน้าต่าง EA ทั้งหมดที่เปิดอยู่นะครับพอถึงเวลาติดลบ สามร้อย ปุ๊บ หน้าต่าง หนึ่ง สอง สาม ก็จะถูกปิดไปนะครับ แล้วก็จะเหลือแค่ตัวหน้าต่างที่สี่ที่จะทำการแก้ไม้ไปตาม step นะครับ แก้ไม้ไปตาม step ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันเลยแตกต่างกันตรงที่เพิ่มเพิ่มการติดลบแล้วก็ให้ปิด ให้ปิด EA ทั้งหมดนะครับ ปิดหน้าต่าง EA ทั้งหมด เลือกที่ Order ด้วยนะครับ ข้างล่างก็เหมือนเดิมนะครับ ให้โชว์เส้น ที พี เปลี่ยน Magic Number อ่า ห้านาทีให้ออกตามเทรนเท่านั้นนะครับ เรียบร้อย นี้ก็มันก็จะเริ่มทำการ เก็บออเดอร์นะครับ ถ้าถูกทางก็จะไล่กินคำเล็กไปเรื่อยๆนะครับ ก็เท่ากับว่าฝั่งถูกก็กินไปสิบคำ ฝั่งผิดพอครบสิบ พอติดลบถึงสิบ ก็จะเริ่มแก้ แก้เสร็จก็เก็บฝั่งถูกไปต่อ อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการศึกษานะครับ เพื่อการศึกษาการทำงานของ EA พอเราเข้าใจการทำงานแล้วเนี่ย เราสามารถนำไป อ่า adapt ใช้กับ การเปิดมือก็ได้นะครับ หรือว่า EA ตัวอื่นก็ได้นะครับ เพื่อให้มันคุม สมมุติเราอยากลอง EA ตัวใหม่ๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าความเสี่ยงมันจะขนาดไหน เราก็สามารถเอา เอ ดับเบิลยู เนี่ยไปตั้งคุมไว้ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับตรงนี้มีอะไรสงสัยพิมพ์ถามมาได้เลยครับ โอเคนะครับ น่าจะให้ ความเสี่ยงมันจะขนาดไหน เราก็สามารถเอา เอ ดับเบิลยู ไปตั้งคุมไว้ได้ สำหรับตรงนี้มีอะไรสงสัยพิมพ์ถามมาได้เลยครับ ให้ เช็ค ไม่ใช่ครับ เขียนภาพ โอเคนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ลองเช็ค ลอง อ่า จบไลฟ์ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปย้อนดู ที่แนะนำเอาไว้ตอนแรกก็ได้นะครับ อ่า ค่อยกลับไปย้อนดูอีกทีหนึ่ง ใครที่ยังไม่มั่นใจก็ รอผลงาน ของผมก่อนก็ได้ หรือว่าของเพื่อนๆที่รันกันไปแล้วก็ได้นะครับ แล้วถ้าไงเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันอีกครั้งหนึ่งวันศุกร์ว่าการทำงานของมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ MoonKnight Trader ก็สวัสดีครับ ก็ ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากช่องด้วย กดไลค์คนละสามครั้งนะครับ อย่ากดสองครั้งเหมือนอาจารย์เอ็นนะครับ กดสามครั้งนะครับ แล้วก็ มีอะไรสงสัยเราก็คุยกันในกลุ่มเหมือนเดิมครับ ยินดีตอบ ทุกคำถามถ้าตอบได้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ